สวัสดีครับผมอาจารย์ตั้มแม่นเวอร์มาพบท่านอีกแล้วในช่องโฮโรตั้มแม่นเวอร์ประจำเดือน สิงหาคม กับผู้ที่เกิดวันศุกร์ พุธ พูดผิด ผู้ที่เกิดวันพุธดวงของท่านจะเป็นอย่างไร ทั้งการงานการเงินความรักนะ อ่ะ เราก็หยิบมาแล้ว10ใบ พุทธังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูลวิโสทายิกธัมมังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูลวิโสทายิกสังฆังบังเกิดเปิดโลก โลกวิทูลวิโสทายิกข้าพเจ้าขออนุญาตเปิดดวงขอครูบาอาจารย์ ไพ่ป๊อกช่วยชี้แนะขอบผู้ที่เกิดประจำเดือน สิงหาคมผู้ที่เกิด วันพุธ ดวงท่านเหล่านั้นจะเป็นอย่างไรทั้งการงานการเงินความรักขอให้ไพ่ป๊อกช่วยเปิดทางด้วยเถิดสาธุสาธุ ได้มาแล้ว5ข้าวหลาม เขาก็บอกเลยนะครับ เจ้าของดวงชะตาเป็นคนที่ชอบทำบุญ ไหว้พระสวดมนต์และเป็นคนที่มีซิกเซนส์ลางสังหรณ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือเจ้าของดวงชะตาใน ยามที่เกิดเหตุ นะครับแล้วก็ดวงท่านนี้แน่นอน อยู่ในสายทหารสายตำรวจ คือบูชาพระเจ้าตากสินบูชาพระนเรศวรหรือพ่อปิยะมหาราชรัชกาลที่5ของเรา นะครับ ถือว่าคนนี้นะครับเป็นเลือดนักรบ บ้านใกล้วัด ใกล้โรงเรียนใกล้มหาลัยใกล้ศาลเจ้าใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็ลองมาทายดูนะครับเพราะว่ามันเป็นเลข5นะครับมีพระใหญ่พระเก่าหรืออะไรประมาณนี้เกิดขึ้น นะ ก็ถือว่าเจ้าของดวงชะตาเป็นเลข5จะมีผู้ใหญ่ อุปถัมภ์แน่นอน10ดอกจิก สีดำนะครับการงานการเงินถือว่าดี นะครับได้เท่ากับตรงแล้ว10ไม้เท้าเลย10ไม้เท้า10ถ้วย10เหรียญอะไรอย่างนี้นะครับ ก็หมายถึงงานเข้ามาเยอะมาก งานเข้ามาโอเวอร์โหลด ให้ระวังนิดนึงจะมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อหลังไหล่ลา นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องกล้ามเนื้อ นะแต่งานถือว่าโอเคงานดี เขาก็บอกว่าให้ระวังเรื่องของงานเก่าๆนิดนึง ที่จะต้องสะสงสะสางอะนะ เพราะว่า10คู่กับ5เนี่ยมันเป็นงานเก่าที่ต้องสะสางแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ งานนี้ถือว่าโอเค ดี โอ้เลข9โพธิ์ดำ ติดบน นะครับติดขอ ติด ปฏิบัติธรรมติดการถือศีล นะครับหรือเจ้าของดวงชะตาคิดว่าจะไปใส่บาตรคิดไว้ว่าจะสวดมนต์คิดไว้ว่าจะไปถวายสังฆทานคิดไว้ว่าจะไหว้เจ้าที่ คิดไว้ว่าจะปฏิบัติธรรมหรืออะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าเลข9ตรงนี้นะครับมันก็บ่งบอกถึง การที่ติดอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้เจ้าของดวงชะตาเนี่ยถ้ารู้แล้ว ยังไม่ได้ไปก็อาจจุดธูปบอกกล่าวบอก ให้ผ่านโควิดไปก่อนเดี๋ยวจะไปทำอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะ อ้าวสองหัวใจ แน่นอนเจ้าของดวงชะตาทำงาน อะไรสองอย่างหรือบ้านหลังนี้ ผู้หญิงเป็นผู้นำ แม่เป็นผู้นำเมียเป็นผู้นำเกิดขึ้น นะครับเพราะว่าดาวสองเนี่ยคือดาวด้านบริการ ดาวของผู้หญิง อะไรประมาณนี้ผมก็บอกว่าบ้านนี้จะมีปัญหานิดนึงน้ำรั่วน้ำซึม หลังคารั่วอะไรประมาณนี้หรือห้องน้ำมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับปั๊มน้ำอะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำนะครับ บ้านหลังนี้จะมีปัญหาก็ ลอง ทักทายกันมาตอบคอมเมนต์ว่าบ้านเขาบ้านหนูบ้านอะไรอย่างงี้มีปัญหากันนะครับ เลข6ดอกจิก ผมก็บอกว่า นะ รายได้ ดีแล้วก็โชคลาภตรงนี้นะครับ มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาจากยานพาหนะ มาจากเลขบ้านเกิดขึ้น เดือนสิงหาแน่นอนมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้โชคการได้ ถูกคุงถูกหวยหรืออะไรประมาณนี้แต่ถ้าไม่ได้เป็นคนเล่นเลขนะครับเป็นเรื่องงานก็ได้นะครับมันมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่ทำงานขายตรงการทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรประมาณนี้นะครับถือว่าประสบความสำเร็จ นะ แจ็ค โพธิ์ดำ นะครับ ผู้ใหญ่ หรือรุ่นราวคราวเดียวกันสนับสนุน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นะครับก็ถือว่า ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะ โอ้ผมก็บอกว่า ระวังเรื่องของ การคิดมากเป็นคน วันพุธเนี่ยเป็นคนที่คิดมากคิดมายคิดเยอะนะครับเพราะว่าดาว7ดาว10เนี่ยมันเป็นเรื่องของย้ำคิดย้ำทำ นะครับแล้วก็ มันเหมือนทำนองว่า ทำแล้วทำอีกพูดแล้วพูดอีกพูดซ้ำพูดซากนะครับให้ระวังเรื่องของการที่จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคประสาทนิดนึง นะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องกระดูกมีปัญหาเรื่องเข่า นะครับถ้าถามผมผมก็บอกว่าคนวันพุธเนี่ยให้ระวังเรื่องของการเจาะเจ็บทิ่มแทงเพราะว่า มัน6กับ7เป็นคู่เส้นศัตรูกันนะครับให้ระวังเรื่องของการผ่าเข่า ข้างซ้ายข้างขวาหรืออะไรประมาณนี้นะ ดูแล้วไม่ค่อยโอเคนะครับ ประมาณนี้ 1ดอกจิก การงานตรงนี้นะครับ ได้งานใหม่ๆ แล้วก็ มีเกณฑ์ในเรื่องของการช่วยเหลืออุปถัมภ์เพราะว่าเลข1คืองานใหม่ๆจ็อบใหม่ๆหรืออะไรประมาณนี้เกิดขึ้นหรือสิ่งที่คิดหวัง นะครับหรือเป็นปุตตะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ โอ้ ได้8ข้าวหลาม นะ ผมก็บอกว่าอนาคต นะครับ ไพ่ใบนี้มันเหมาะเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานออนไลน์ นะ งานที่อยู่กับบ้านเล่นหุ้น เขาเรียกว่าอะไรนะ ค้าเงินบาท ค้าทองฟอเร็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้กำไรเกิดขึ้น นะ ถือว่าดีนะ เพราะว่าเลข8คืองานเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างชาติ บทสรุป นะครับ8โพธิ์ดำผมก็บอกว่า เรื่องสุขภาพอีกอะนะครับ ระวังมีปัญหาเรื่องตา แล้วก็ช่วงนี้นะครับโควิดมาแรง ระวังนิดนึงนะครับเลข8เลขราหู ระวังเรื่องของการติดโควิดหรืออะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าดูแล้วอ่ะ ไพ่ตรงนี้มันบอกถึงเกณฑ์ในเรื่องของการรักษาตัว นะการเงินการงานความรักอะไรตรงนี้ผมก็ถือว่าดีหมดนะ ถึงโสดอยู่ก็ครอบครัวโอเค นะมันไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ ไพ่ส่วนใหญ่มันบอกถึงในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ นะโรคเกี่ยวข้องกับเรื่องราหูโรคที่มาจากทางลมทางปอด นะครับถ้าสมัยนี้ก็คือโควิดนะครับให้ระวังให้ ดีๆแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ภาพนะครับ ถือว่าเป็นค่าครูนะ ก็ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวก็ โทรเข้ามาได้นะครับแต่มีค่าใช้จ่าย 1,000 บาท นะ ก็ อาจารย์ตั้มแม่นเวอร์ก็ขอขอบคุณ นะครับที่ รับฟังไพ่ป๊อก นะครับสวัสดีครับ